และวันนี้ครับคลิปนี้ครับผมเมื่อคืนไปเจอทีโบคูตัวร่างใหม่ล่าสุดที่แบบเขาเรียกว่าคูตัวย้อมแมวอะครับ stat เก้าสิบเจ็ดน่ะคืออย่างกับตัว standard แต่ได้เรื่องของสไตล์มานะครับเดี๋ยวไปดูว่าคูตัวเนี่ยมันเก่งอยู่แล้วแหละนะครับแต่ร่างนี้มันจะ perfect ขนาดไหนนะครับผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยเด้อแต่มันตอกย้ำเหลือเกินค่าพลังเก้าสิบเจ็ดโคตรย้อมแมวเลยว่ะโอ้โหทีมสวยอะเนี่ยแหมเจอแล้วเว้ยทีโบคูตัวครับเก้าสิบเจ็ดคือแบบผมก็ไม่เข้าใจว่าแบบเกมพยายามให้มันทำให้เป็นตัว rare นะแบบสายเก้าเก้าอย่างเงี้ย
Really entertaining one, whichever side of it you find yourself on.
โอเค โอ้โหรอโคตร นานมาแล้วเว้ย เฮ้ย
We have a grand mass of noise and colour, and the juices are flowing.
โอ้โหดู ชื่อครับดูชื่อ ไม่รู้ว่า รักแมนยูหรือว่าเชียร์แมนยูแบบแต่ว่าไม่ชอบอะไรเงี้ย
And this must be amongst the favourite arenas of supporters all over the world.
มา เดี๋ยวมาลองคูตัวหน่อยดิแต่ว่าเหนียวอยู่ แล้วนะคูตัว
It really does have a very special feel to it.
โอเค แต่คือ
We have already started here.
โอ้โหโดนเอ๊ะไม่ฟาวเหรอคือผมไม่เข้าใจว่าทำไมกูตัวมันโดนย้อมแมววะค่าพลังเนี่ย
Played back in.
ทั้งที่จริงมันควรที่จะแบบ
Shapes and shoots!
เอ้ยชนเสา
It's bounced out!
มาครับผมนับหนึ่งก่อนเลย
Marvellous goal!
นับหนึ่งก่อนแล้วกูตัวยังไม่ทัน
Listen, the big names earn their reputations for precisely the reason we've just seen.
เซฟอะครับผมร่างนี้ โดนผมไปแล้วหนึ่งตุง
They have a habit of making their presence felt,
โอ้โหดูชื่อ
and here we are, early stages.
เฮ้ยอย่างชอบ
He struck one, and he looks hungry for more.
ยังได้อยู่ ครับ อย่าบอกว่าตรงเป็นตุง นะ
Beckham with a predatory goal.
ทีโบกูตัว
Well, I admire players who do that because they just don't give up on anything.
เข้ามาแล้วก็ขอ สักห้า สิบไลค์นะคลิปนี้ครับให้กับทีโบคูตัวหน่อยละกัน
Big occasion, big goal, crucial lead.
เอ้ยโอ้โหผิวผิว เอ้ยโรเบอร์ สัน
Yeah, look, this is just what the fans wanted.
รู้จักโท มิไหมอะ
And now that they're celebrating the own I think they want to see their team make all the running from here.
โท มิแบ็คขวาอันดับ หนึ่งอะครับผมสายเกม รับ วิ่งดีมานี่ครับเด็ก
Beckham looking to run onto it.
เฮ้ย ล้ำเหรอวะโอ้โหมุมนี้หาล้ำโคตรยากเลยเว้ยถ้าไม่แทงกลางนี่ผมแทบไม่ล้ำเหลือจะเชื่อลูกนี้นั่นแน่ตัวไหนอย่าบอกตัวนี้นะฮะอืมยกว่ะได้อยู่ครับ
And it's Beckham.
ขอ
Oh, good ball!
สวยดิ เอ้ยอ๋อเขาก็มีมาโทมิเนี่ย
Rummenigge.
บอกเลยว่าของโคตรดีโท มิ
Now it's Mbappe.
มาดิแต่กระชากโอ้นี่ ไง
Oh, he wasn't being taken in by that trickery.
อืมเล่นท่า ว่ะเล่นท่า
Could move up a gear here.
เอ็มบัปเป้สายผิว
Bruno Fernandes. Well seen, saw that coming.
ไนเดอร์ มาสวยได้อยู่เพื่อนในมี โอ้โห
Ah, that's a fine interception.
โทมิคู่กับโทโมริเออไม่ต้องงี้
Alexander-Arnold.
Makelele.
ติดได้ อยู่
It's run loose here. Oh, well cut out. No margin for error there at all.
เฮ้ยเดี๋ยว เดี๋ยวต้อง ต้องโดนลูกหม่งหน่อยแล้วครูตัวนะครับร่างนี้ไม่รู้ว่า จะเป็นยังไงแต่มันเหนียวอยู่แล้วแหละผมมาชอบเดี๋ยวเจอกัน
And here's Beckham.
ขอแบบ เอ้ย เอ้ย มีคนมาช่วย
Here's a corner.
มามาได้ลุ้น เตะมุมก็เอา ขอแบบเปี้ยงๆเลยนะ ขอโอ้โห เอ้ยสวย
He's having a go!
โอ้โหตรงตัว นับว่าเซฟไหมนับว่า เซฟยิงตำแหน่งดีครับ
And he's there to make a great save.
ล้มตัว ไวให้อยู่
This is why he's so highly regarded.
ให้อยู่นะครับ มาเกเล่นี่ก็ยิงเบาอยู่เลยนะของผมอะ
Absolutely fantastic.
แต่ลูกเนี้ย
Have their second corner now.
ผมบอกเลย เข้าหัว เอ้ย โอ้โหไม่ได้เฮ้ย
And now a sudden chance to counter.
โดน แล้ว สวนกลับ ถึง แต่ ครับโทมิเอ้ยไอเบเคนเฮ้ยโทมิไปไหนวะ
Poor pass that, sloppy.
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่เฮ้ยเขาเติมด้วยเหรอวะเกมเนี้ย
And here's Van Basten.
สวย
Great ball, and he's in here.
หน้า
And the whistle's gone, presumably for offside.
เฮ้ยโทมิ เติมเหรอวะ แปลกจังเกมนี้ ปกติผมเซตมาไม่เติมเลยนะ โอเค
Beckenbauer gets the better of his opponent and gets the ball.
เฮ้ยโทมิ สวยเห็นนะบูโน่ลงมาช่วยเลยอะเกมนี้มัน
Pass is intercepted.
แปลกๆนะเนี่ย
Challenged just a bit on the firm side.
เนี่ย นะนะจะวิ่งอีกแล้วโทมิ
Gerrard.
เฮ้ยลูกพี่ใจเย็นครับ ลูกพี่
So just a one early goal to report so far.
นั่นแหละ
And the score is one nil.
โดดชอบที
Oh, there's the shot!
โอ้โหจนเสาอีกแล้ว
Odegaard.
กูตัวนี้มันเหนียวจริงๆว่ะ
For Rice.
โอ้โหเสา อีกแล้ว
Well, they could break here.
เฮ้ยเอาคืนเอาคืนเอา
Now it's Diogo Jota.
คืน มาโทมิแก้ตัวหน่อยเพื่อน
Nice little ball through.
นั่นแหละครับ โอ้สวยจัด
No, that's been intercepted.
แก้ตัวได้สวยจัด โอเคจบ
And he's managed to gift it back.
เรียบร้อยครึ่งแรก เฮ้ยโท มิแปลกๆ
And that'll be the final action of the first half.
กันเนี่ย ฟอร์มวันนี้แปลกๆนะ
So there you have it, a close-fought half of football, but one that still had its moments, but ultimately produced just one goal.
เฮ้ยเติมเยอะผิด ปกตินะครับ ปกตินี่ยืนโอ้โห ไม่เติมเลย
A more than decent game up to now.
มาครึ่งหลังต่อ กูตัวยัง
Well, they showed glimpses of some wonderful football to go in with the lead at half-time, and that's definitely pleased the fans.
ยัง ต้องมีบท พิสูจน์ลูกโมง เดี๋ยวผมได้จังหวะ หน่อย
I think they'll be looking to keep this intensity up now in the second half.
เฮ้ยโอเดกาดเหรอ
Leading one nil at the break.
เฮ้ย ยากโรเบอร์สันครับผม
We're promptly into the second forty-five minutes.
โอ้ใจโง่จัดผมลูกนี้
Well, one nil may be good enough, so they may err on the side of caution and, and get more players behind the ball instead of running beyond it.
เออโอ้โหมาเก ยิงบอลโคตรดี
They could even try to, to spoil it from here, we'll see.
เอ้ยเอ้ยได้อยู่ มาแล้ว
Fiddles it through. Lovely ball and a real chance now.
เน้นๆเลย เน้นๆโอ้โหมันมีคนมาช่วยอีกเห รอลูกงงเงี้ย
Have to tune his rangefinder before the next one.
โอ้ว่าเน้นแล้วนะ จะเปิดเน้นๆน่ะฮอตสวยๆอ่ะ
Mbappe.
บริการ สวย
Pretty loose pass.
ในมีข้าง มี
Odegaard gives his colleague a guilty look.
โอ้โล่งโล่งดีครับอย่างเงี้ย
Made it look a bit predictable.
โล่งดีครับโอ้โหใคร วะ
He's found a way through.
เฮ้ยได้อยู่
There's a beautiful simplicity about this contest. Willing running on one side,
มาดิ
dogged defence on the other.
ย้ำดิ โอเค
And here's Beckham.
แล้วก็ โอ้เซฟ
Great leap! He can pounce on that.
แต่ เรียบร้อยครับเฮ้ยเซฟเซฟเซฟกู ตัว
He's got a goal!
ยืนตำแหน่งโคตรดีเลยครับ รีดดีมากเลยนะ จี เครีดอ่ะ
This is getting better and better.
โอเค เฮ้ยรีดมันยืนตำแหน่งเหรอวะ ถ้าจำผิดขออภัย
Nothing
แต่ reflex อะปฏิกิริยาผมว่ากูตัวคือเหนียวอยู่แล้วครับ
The keeper, and he's just paid the ultimate price, hasn't he?
ผมไม่ต้องเปลี่ยนนะ กูตัวเป็นตัวที่เหนียวแต่ผมไม่โคตรโคตรไม่ชอบร่างนี้เลยคุณผู้ชม คือมันลด stat อะมันคือย้อมแมวมากเลยอะ โอ้โหใครที่เปิดได้เนี่ยก็แบบ ก็ดีนะแต่แบบมัน stat มันไม่สวยไง นะครับยิ่งคนเล่นใหม่ๆเงี้ยไม่ไม่ได้มีโอกาสสัมผัสตัวกูตัวเก้าแปดเก้าเก้าอ่ะเข้าใจอารมณ์ปะ เออแล้วเล่น matchday มาพวกแบบเก็บทองมาอะไรเงี้ย แล้วก็มาเปิดได้กูตัวเนี่ยสมมุตินะนะ มา ถ้าลูกกุลิตมาเปิด
There is some activity down on the touchline.
โหม่งแน่เลยว่ะ
It seems there's going to be a change.
เอ็มบัปเป้ออกเลเอาเอ้ยเหมือน ผมเลยเลเอา
Things starting to look very comfortable.
เฮ้ยโอ้โหโคตรสวย
Well, with this kind of authority, Peter, why not push on?
ไปรันตอเลส
Can he finish?
นี่ไง นิ่งไว้โอเค เช็คผมก็เซฟนะ
Bruno Fernandes, and they can counter here.
โอ้โหปล่อยบอล ได้สวยจัดเลยว่ะเจอ
Pass wasn't good enough there, and he knows it.
ราร์ด หลอกหลอกหมดเลย
For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
เฮ้ยเฮ้ยกุลิตลงมาจะมีอิทธิพลเยอะเกินไป
Makelele.
โอ้โหเรียบร้อย อย่าล้นเพื่อน
That's been won straight back.
โอเค ไปไป แล้วขวาโล่งโอเค
Van Basten. Interesting ball. He could be in here.
เจอกัน เพื่อน ขอให้มงขอให้ ได้ขอให้โดนแล้วผมเปิดไง
He's left his man. Climbs up big.
แล้วก็สามไง โอ้ลูกเปิดมันกันยากต่อให้เป็นคนอื่นผมว่าลูกนี้
And the lead is three.
วัดคูตัวไม่ได้
It is surely done.
ลูกนี้ก็เป็นคนอื่นก็โดนมงโอ้โห
Oh, it's a super header, dispatched beautifully.
ขนาดนี้
Yeah, he makes those runs with, with great stealth and a ghost-like arrival to get his head to the ball.
เฮ้ยแล้วยังไง เดี๋ยวบอกนะ ครับ ไม่แต่คูตัวเซฟอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชม ผมก็เปิดได้ไม่ใช่อะไรหรอกตัวเนี้ย
Three without reply. This is becoming a stroll.
แต่ผมยังไม่อัพเลย โดนเอ้ย
Poor pass that, sloppy.
เฮ้ยโทมิ นี่ไง รับประกันความโหดครับโทมิยาสุ
Tomiyasu. Passes coming off in quick succession here.
อืมติด
Well, he was clearly disappointed with that pass. Ah, quality deserted them when they really needed it.
โอ้ต่อบอล ไว้ อุ้ย อุ้ยโอ้โหต่อบอลโคตรดี
Oh, he had to make that, and he did make it. Early ball out from the back.
ได้เลียว
Nice interception.
นั่นแหละครับ
His positioning was spot on.
นี่ไง
And here's the chance to counter.
โอ้โหลูกพี่ เห็นพี่ก็เกิน
Ferran Torres. Defenders on the back foot.
แปรันนะ นี่ไง
Gets away from his opponents.
แต่เขาต่อบอลโคตรดีเลยว่ะ
Robertson defending his corner stubbornly.
เอาแล้วลูกพี่เทน
Stood up very well to his man.
เจอมา หน่อย ทำชิงสวย
That is a brilliant interception.
โอ้โหสงสารมาเก เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่ รถสองสวย ไป
Now it's Van Basten. A real chance to break.
โอ้ โอเคโอ้ หมด
And that's it.
โอเคครับคุณ ผู้ชม
A great day for attacking football. The artists have painted their pretty pictures.
โอ้โหโคตรชอบชื่อเลย จริงๆนะครับประมาณ นี้ครับสำหรับทีโบคู
Only one team in it.
ตัวนะฮะ
Beckham taking in the accolades, having been named man of the match,
ผมเปิดได้นะผมว่าคูตัวไม่ไม่แย่อยู่แล้วนะครับแต่จังหวะเกมนั้นมันแพ้
and deservedly so.
มันชนะมันเซฟมันอันนี้ได้นะ
You look back on the game then, Jim.
ครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วย
I think it's all about setting the right tone at the start of the match, and if you can back that up with an early
เจอคลิปหน้าว่าผมจะเจอ ใครนะ ไปแล้ว